เจลพุนนอนครับ แบบลงไปนอนเลยอ่ะ อียะ ห้าวแล้วเหรอ ไม่ค่อยเห็นเจ๊เล่นกับเด็กเท่าไหร่นะ เตะบัวละเตะบัวละ บัวครับ บัวครับ บัวอย่าคึกหลายลูกเอ้ย เออเลือดมันแรง เอ๊ะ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  อุ้ยเจนอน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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นเจนอนไหมเอ้ย หัวเจเจ้าเจ้านี่ สามสิบเลย สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วอะไรนะ โอ้แม่อายุ น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ผมก็จะสามสิบเนี่ยครับอีก สองปี พอยท่าสวยๆก่อน action เลย บัว เองนี่ นี่วางท่าใส่บัวไม่ได้บัวจกก่อนทีนึง <laughs> ลมตึงเลยโอ้โห บางมุมมาสามสิบปีอะไรจะขนาดนี้ อืม เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ดูครับแม่ครัวตื่นแล้วตื่นมาทาคิ้วยัง ตื่นมาเขียนคิ้วยัง ตื่นมาเขียนคิ้วแวว โอ้โหบัวเห็นไม่ได้ ฮะ
ขาวเลย
ตื่นมาเขียนคิ้วยัง
ตึ้งตึ้ง
โอ้ตื่นมาแต่งหน้า
อะตึงตึ้งตึง อะตึงตึ้งตึง
อืม
อะตึงตึ้งตึง โอ้ย อะตึงตึ้งตึงอะตึงตึ้งตึ้งตึงอะตึงตึ้งตึงอะตึงตึ้งตึ้งตึงตึงตึ้งตึง
อืม โนแบบว่าเล่นใกล้ๆโนหน่อย
ตึงตึ้งตึง ตึงตึ้งตึงตึงตึ้งตึง
อืมฟินวัวฟิน
ตึงตึ้งตึงตึง
เออ
อามีดมตูดอามีดมตูด
ดมดากบัว
อะเตะข้างในก็เตะ
โนบอก ไอเจขอเตียพงทีหนึ่ง
ข้างนี้ก็เทคอเทคอ
อืมเย่
อย่า
อ๋อ
ลงไปเลย
หางหลุดลูกหางอ่ะ นี่ครับถ้าสมมติว่าโทษนะนี่เหยียบงี้แหละนี่ ตัวหนึ่งเหยียบอย่างนี้ใช่ไหม สมมติว่าเมื่อโนเหยียบอย่างนี้ปุ๊บ บัวก็ลุกอย่างนี้นะ มันก็จะมันก็จะ ก็จะหลุดไปนะ
โนโนบอกว่าอยากเล่นบ้าง
วันนี้ทำอะไรกินครับทำไมใส่ผ้ากันเปื้อนมา
เขาจะทำ ขนมปังนั่น
after ยำไหม
เขาจะทำขนมปังนั่น
ฮะ
ขนมปังนั่น
ขนมปังหน้าหมูมีขอหน้าช้างได้ไหม
ไม่ได้
นี่ ดูดูโน
แต่พี่เขา
เออ
เขาเล่นกับเขาอยู่
ไปบัวมาเล่นด้วยวายเครียดแล้วเครียดแล้ว อืมอืม
มันก็คือไง เมื่อยไม่หนีไม่หนี เออ
ไอ้มิมี่ โอ้โห เสียงชื่นโยนสับปะรดใส่เลย ตุ้มตามตุ้มตามเลยว่ะ
จะนั้นมาหรือเปล่า
เห็นแต่ดัก อืมอืม ช่วยด้วย บัวลุกไม่ได้เออ ดักดากหนักพุงหนักก้น อืมโอ้โหโอ้ เอองับหาย เออ อืม เออ เอ้ย อืม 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 ลุกก่อน ขาใหญ่ลุกยากทุกวันนี้หนักดากอาชีพเออ กว่าจะลุกได้นะ อืมเดินไปแล้ว เจเจอยากเล่นกับเด็กๆก็ ก็ใช่ครับก็มีส่วน เธอก็อยากเล่นกับเด็กๆ บัวชอบคนมีมีคนมาหยอก แล้วก็ชอบหยอกคนอื่น โห ดูขนาดกินเยอะยังท้องแฟบอ่ะนอนแล้วจะนอนบ้างโอ้โหอ่ะนอนเร็วนอนเร็วเอออ่ะนอนบ้างอ่ะชีบเออโอ้โหอันนี้ก็ อึ่งลิงเหมือนกันนะนี่ อันนี้ก็อึ่งลิงเหมือนกัน นี่ก็อึ่งลิงอึ่งลิง อึ่งลิงเป็นภาษาอีสานนะครับว่าอู้ใหญ่อึ่งลิงอึ่งลิงอยู่ ยิ่งใหญ่อึ่งลิงอึ่งลิง ใหญ่อึ่งลิง เป็นลักษณะใหญ่กลมเก็บหางครับช้างดูแล้ว เราเล่นเราจะเก็บหางเข้าไปนะ บัวก็บอกได้หมดถ้าสดชื่นเอาเหยียบหางกันเด้อสู่ สองคนนี่ อืม อาชีพ อาโยสับปะรดเล่นกันแป๊บหนึ่ง
อยากกินยำใส่ปลาร้าทั้งหลายละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้าวโพดมาแล้ว
ล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน
แกะนี่ไม่ต้องล้างก็ได้แกะแกะเปลือกออกแล้ว
นี่ไง
ให้เลย อุ้ยลืมขอเสียงหน่อย
ขอเด็ก
อุ้ยทำไมทำไมวันนี้ตัวหอมวะ
ตัวอะไรนะ
ทำไมวันนี้ตัวหอมวะ
หอมทุกวัน
หอมทุกวันเหรอ
ใช่
ฉีดน้ำหอมอะไรมาวะ
ไม่ได้ฉีด
จริงเหรอ
เออ อันนี้จมูกดีใช่หรอ
สปริงทาครีมสปริงซองหรือเปล่า ลิปสติกที่แถมกับสปริงซองหรือเปล่า
ไอ้หนุ่ม
ไอ้มี่
ลิปสติกแม่แม่ส่งมาให้
นี่ถูกแม่ส่งมาให้อีก
รองพื้นพร้อม
รองพื้นด้วย
ไม่ใช่อะไรดีดีครีมอะไรทุกอย่าง
ดีดีคิว
เจ๊เจ๊ไหนเฉียง เฉียง เฉียง อะเฉียง หัว
เออ
เสียงแบบไม่พอใจอ่ะแก
เสียงไหม เสียงเกรี้ยวกราดมากกรีดกราด
แม่ว่าจะเอาไปต้มทำยำกินดีไหม
จะทำอะไรจะไปลอก
วันนี้ยำข้าวโพด
ลอกเปลือก ยำข้าวโพด โอ้โห
ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากกินลงไป
อืม เอาไปฝากควายแล้วเปลือกข้าวโพด
เขาปอกไว้ในนั้นเต็มเลย
ได้ เย่ตัวหอมจังพะนะ
เอามาให้วัวกินหมดเลย เขาเอาห่วงไปใส่เปลือกข้าวโพด
อืม บัว โนอะโนอยากกินแล้วโนอะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดี สวัสดีแล้วสวัสดีอีกนะครับผม ใครที่ได้หางบัวนะฮะก็ติดต่อไปหาสิงห์เด้อพี่น้อง จบกันแล้ว แล้วถ่ายมุมนี้มันจะดำๆมืดๆหน่อยนะ เพราะมันย้อนแสงนะครับ ถ้าถ่ายมุมหนึ่งมันจะชัดแต่มัน เอ่อ very hot so hot สุดหล่อถ้าถ่ายอย่างเงี้ยชัดนะฮะซูมไป สุดหล่อขอเสียงหน่อยอะโชเตะคางอะเตะคางภรรยาหนึ่งทีเสยคางไปหนึ่งดอกบอกไม่จำเยอะรุนแรงแท้ อืมบอกผมไม่ใช่ผู้ชายที่จะจะต่อยผู้หญิงนะครับ แต่ให้ดูแฟนผมสุดๆแล้วเฮ้อมาแล้ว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 ขอเสียงหน่อย
สักครู่ที่รัก
ขอเสียงหน่อย ขอเสียงขอเสียง <laughs> ตัวนู้นเหรอขอเสียงหน่อย เสียงเพราะ
กดกดกด
ๆอืมโนบอก
แป๊บนึงแป๊บนึงบัว wait a minute รอหน่อยรอหน่อย
เออรอบ่ได้แล้วหิว โอ้อะไรอะไรอะไรบนตุ้มมาจากไหนลูก ตีโค้งมาเลยอ้าอย่าอย่าลูกไปตีเล่นน้ำอย่างนี้นะโยนโยนโยนให้โนหน่อยนู่นน่ะ
รอนะเอาแกก่อน
ยืนอุ้มปุ้งอุ้มปุ้งอยู่นั่นน่ะเอ๊ะ
เฮ้ยอันนี้สวย
<laughs> หมากินขุยข้าวโพดด้วยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้สวยให้หญิงก่อนเนาะบัวเนาะ
จุ๊บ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 โอ้หญิงบอกไม่ได้ทันฉันหรอก Good morning everybody at every day every month every year โอ้โห ดูดูยืนคาหลังอีก
ติดเหรอ
เออแม่โซ่แกล้งแกล้งมองไม่เห็นหนูหรือ
โอ้ย
โยนโยนให้เจ๊หน่อยแม่ให้เจ๊ด้วยจ้า เจ๊ไพรเจ๊ไพร เจ๊บอกสำนี้โอ้โหเล่นน้ำลายลูก สำนี้มันไม่สะกิดกระเพาะฉันหรอก ดูคืออื่นดิ เจออื่นตั้งใจมากเลย อืม
สักครู่สักครู่
เจอโอ้โหไล่มาครับ
อะ
โอ้ยไปแย่งแม่อีกไม่ทันหรอก คนละชั้นกันจ้าประสบการณ์ หมดยังใกล้หมดยัง ฮะ หมดแล้ว
ให้หญิงไป
วันนี้เราจะไปซื้อ
ชึบ
อะไรให้นายมกินดี ฮะ
ไม่ค่ะ
ไปซื้อปลาดุก
ย่างเหรอ
ปลาดุกย่างกับกับข้าว ให้โน่แน่ไปน้องวะ
ให้แล้วเหรอ
ฮะ
ให้แล้ว
ให้ใคร
ให้หนูมาแล้ว
ครับ อืมต้มไก่เลยนะ
กินไหม
กินหมดแหละเปลือกก็กินจริง ถ้ากินกินทั้งเปลือกเลยก็ได้ แต่ว่าอยากให้กินแค่ข้างในเฉยๆ อ่ะ ในคลิปต่อไปเราจะ สาดน้ำให้เด็กๆเล่นกันนะผม ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ